ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
จ่าเอ็มเมื่อเมื่อเอ้ย ถ่ายคลิปแล้ว โอ้ถ่ายคลิปก็ได้เอื้อนเอาบัด
ลุงช่างเรียก ทุกคนถ่ายคลิป โอ้ยมันหนักเด้อมันหนักเด้อพี่น้องเด้อ
เอาล่อใส่น่ะลุงเอาล่อใส่แล้วก็ไปกิ่งไปที่เจ้านั่นน่ะ
เอาล้อใส่ทั้งรถกระบะน่ะเอาล้อใส่อีเบ้ห้ำใหญ่เอ้ย
ลุงช่าง
ลุงช่าง เอิญ
เอิญ
มากินของหวานหน่อย
หมวกแอนก็สวยนะ
อ้าวก็ซื้อหน่อย รอต่อข่าว
ไปลงมา
มันบังหนาพูด
หยัง
หมวกมันลงมานี่มันบังหนาแล้วมัน
มีแล้วน่าจะได้ขาว
บ่แม่นมันต้องได้เอาขึ้นอีกจังน้อยซำนี้
บาวนุแม่
ไปอยากหา
ปกติห้อยคนเดียวนะ
เออไปมามาเดี๋ยว
แบกวิ่งเลย
ไปไปไป ไป
แล้วแม่
ไปกัดไว้
เอาภาษาเร็ว
มันบ่ได้หนักกว่านั้นเบาๆนึงอันนี้แบกใส่บาได้สบายสบายเลย
วันนี้เราเป็นตากล้องให้เรา
ขึ้นบาบ่ได้สิ
ให้เรานี่ไปช่วยลุงช่างแทน
ไปเถิง
หักเบิดแล้วขึ้นบึง
โอ้บ่หักหลังมันหัก
นั่นแหละ
เห็นไหม
ถามพอเบิ่งบ่เชื่อ
เนี่ยทำอยู่แต่นี้แหละ โอ้โห
มองแล้วเรียบร้อย
บ่บ่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยจะไปหักมันแม่เลยบางอันมึงเหยียบกันตายเนาะโอ้ย มึงต่อไปคือเก่าเด้อมึงต่อไปคือเก่าเด้อ
เดี๋ยวมันขึ้นไม้ลูก
โอ้ยขึ้นไม่คือเก่าแล้วก็ตายได้ทำยังไงเดี๋ยวมามัดไว้
เอามัดไว้มัดไว้โอ้โห คือออกเดี๋ยวตีนยันมาดึงหักเบิด
เดี๋ยวแล้วมันแห้งหมดมาเลย ดามามัดเลยเด้อ
ตอนที่ประดามันแตกยอดขึ้นไม้บ่
เอาไปพัดเอาไปพัด มันแห้งหักมันแห้งแตก
มันทน
ตาเว้นมันออก
กะเพราโหระพาเนี่ยมันทน
โอ้เลี้ยงต้นมันได้ก็จะได้ง่ายก็มีต้นมันก็ได้
เอาไปพัดเอาไปพัดเอาหลีเอาเด้อ
พอดีค่ะกะเพรามื้อเที่ยง
<laughs>
เอาไว้ละ เดี๋ยวนางเด็ดเอาใบ
หอมเลยมันปากได้วะเนาะ
พูดอย่างเงี้ยนึงไปจ้า
ซุ่มๆมันก็
จ้า ไปเอาพายมืดไอ้นุ้งไปเอา
อ้าวหนูอีกอันหนึง
ใส่
พูดนู่น
วงนึง ตาตาพาเดี๋ยวคุณใส่รถมาคุณรอมาลงอยู่วงนึง
แล้วอีกอันหนึง โอ้สิไปหามาบ่เนาะ ใส่รถเก๋งอย่างนี้ โอ้ใส่รถเก๋ง ไปหัวมานี่ มักจะ ตามไป
นู่นนะคะก็อยู่นู่น
ยังไงเลย อันนี้บ่เห็นนั่น ยาอาชีพสิกับนิดหน่อยนะจ๊ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยมาตื่นสาย โอ้โหเก่งแท้มากกัน โอ้ ล่อใจได้อยู่
จะอยู่เกินไหม
อยู่รออยู่รอ
ถอยขึ้นกันถอยขึ้นกัน
ดันรอไปเด้อ
เดี๋ยวมันงัดถอย
ออกมาหลายคน
งัดมา ดันไว้
ไปขวาไปทางคุณไปทางคุณ
โอ้ปะดาต้องใช้
ไปอยู่ถอยหลัง
เอาไป
ลุกทาง
หักเบิดเบี้ยวเบิดแบบนี้แล้วจะขึ้นคานมันคน
ไหลเลย เอาลงเถอะล่ะ
เอาลงนี่เอาลงนี่ละเอาลง แดงเอา จ้าหน้าแดงเบิดพี่น้องเลย หน้าแดงหุ่นๆเลยจ้าข่อย เอาลูกออก จ้าบอก ใต้บริบักบันจ้าบอก ใต้บริคนใต้ยังไงจ้าบอก งานแบบนี้ยังไงใต้ เป๊ะ
มันจะกี่บาทว่า
อันนี้เจ็ดต้นนะ ไปซื้อมาเสริมมันเองนะ คนดินไส้แล้วป่ะเนี่ย
พอแล้ว
ปลูกด้วยกันต้นมะฮุง
นุ่งแพะ นุ่งแพ โลละเป็นพันเหมือนเม็ดมันน่ะ
เออ
เอามาปลูกเอาพันมัน
โอ้เยี่ยง น้ำเลยวะ
ปลูกอะไร
มาตั้งกล้องวะ เอาเดียวกันเด้เลย
ปะดา
อืม
ลูกน้องเจ้าหัน
ตัวนี้เอียงบ่เนี่ย ตัวนี้ล่มบ่
นอนกระดิกหางเบิ่งอยู่หันดิ
อ๋อ
มันล่มไหมนี่ล่ม
ให้กำลังใจ
เออ
อือ
บ่ทันทาน
ดูว่าเรียน
อืม
เห็นแล้วบ่
ยัง
บ่ทันทาน
นี่ค่ะวางท่อแล้วเด้อ
เอาทอเต็งเฮ็ด
หกท่อบ่หกหรือเจ็ด
เนาะ
เจ็ด
เอามาเพิ่มแล้วเดี๋ยว
เออเอาเจ็ดนะคะ
เข้าไปข้างใน
นะโครงการ ปลูกผักบ่
ไปเป็นนี่ครับ
มะละกอ
ปลูกมะละกอ
มะละกอ
อืมอึ๊บ
อืม เจ็ดนะเดี๋ยวเราพา FC เดินดูนี่ไงภาษา ดูสินี่ วางแล้วนะ FC นี่ค่ะทั้งเจ็ดเลยนะนู่น
กล้วยจะเอาออก
ไปถึงนู่นเลยนะคะปลูกมะละกอพันธุ์อะไรนะลุง
แพะชุมแพ
แคระชุมแพนะ FC
เอารถไหมเนี่ย
มะละกอเตี้ย
เออมะละกอเตี้ยแพะชุมแพอร่อยไหม
โอ้ไม่เอาของนัด
มัน
แซ่บบอก
แพะต้นสูงเท่าหัวเข่านี่
ก็บุน่ะ อ้าวต้นอันนี้คือมีแบบนี้บัดนี้
อ้าว
คือออกลูกเป็นแนวนี้
เดี๋ยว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 ต้นขี้เหล็กออกเป็นกล้วยทอด FC
อ้าวอยู่ตั้งนานแล้วน่ะ
สร้างว่า
ลืมข้าว
โอ้โหต้นขี้เหล็กออกเป็นกล้วยทอด
จนจะเอาพันธุ์ไปปลูกเลยล่ะ
จนลืมกิน
ทำลายเลยทำลายเลย
เอ
จ้าไปทำลายจ้า
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกผลเป็นกล้วยทอดบ่
มดมาแล้วมดมาแล้วเนี่ย มดมาแล้วลุง
โอ้ยสิบ่ได้เอาพันธุ์บ่คือ้
โอ <laughs> เอาพันเนาะเปล่านุเนาะโอ้โหนุเอาทูบมาแล้ว
โอ้นี่บ่
พอเลขดิ
ออกผลเป็น
กล้วยทอด
กล้วยทอดนะครับผม
เอาซิมบัดนี้
โอ้โหเด็ดแล้วกินง่ายเลยเนาะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ